Hola สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ปีใหม่ทั้งที sawasdee Spain เลยจะมาอัปเดต ห้า เมืองน่าเที่ยวของประเทศสเปนประจำปีนี้ ให้ทุกคนได้ตามรอยมาเที่ยวกันแบบฉ่ำๆ ซึ่งทั้ง ห้า เมืองนี้ขอบอกก่อนว่าไม่แมสในหมู่นักเที่ยวไทย แต่เราไปเหยียบมาแล้วกล้าการันตีเลยว่า สวยจนตาค้างและเลอค่าสุดๆ ปะไปดูกันว่ามีเมืองอะไรบ้าง เริ่มกันที่เมืองที่เป็นแหล่งอารยธรรมเก่าแก่ตั้งแต่ศตวรรษที่สองก่อนคริสตกาลจนได้รับฉายาว่ากรุงโรมน้อย นั่นก็คือเมืองซาลามังกา เมืองนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแห่งสถาปัตยกรรมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ซึ่งแลนด์มาร์คของที่นี่ที่ห้ามพลาดเด็ดขาด มีทั้งจัตุรัสใจกลางเมืองที่ถูกโอบล้อมด้วยตึกสไตล์บาโรกสร้างกลางศตวรรษที่ สิบแปด มหาวิหารเก่าและใหม่สร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสอง ภายในมีร่างมัมมี่ของพระสันตะปาปาโบราณ หรือแม้แต่มหาวิทยาลัยซาลามังกาที่มีอายุกว่าพันปี เก่าแก่ที่สุดเป็นอันดับสามของยุโรป แต่ที่เป็นกิมมิคของเมืองนี้ที่เพิ่มรสชาติให้การเที่ยวสนุกมากยิ่งขึ้น นั่นคือการตามหารูปปั้นเจ้ากบโชคดี รูปปั้นนักบินอวกาศ และรูปปั้นกากอยกินไอศครีมโคน ใครอยากทดสอบ skill นักสืบของตัวเอง และเที่ยวแบบย้อนเวลาหาอดีต เมืองนี้ตอบโจทย์คุณอย่างแรง มาต่อกันที่ซาราโกซา เมืองใหญ่อันดับห้าของสเปน เมืองนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองพัน ปี และเคยถูกปกครองโดยชาวโรมัน แขกมัว และชาวคริสต์ จึงทำให้สถาปัตยกรรมต่างๆของเมืองนี้ มีความสวยงามแบบผสมผสานหลากหลายสไตล์ แต่ที่เป็นไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวต่างพุ่งตรงไปหา นั่นคือมหาวิหารพระแม่แห่งเสา ที่นอกจากความสวยงามยิ่งใหญ่อลังการแล้ว ที่นี่ยังมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ถึงขนาดเคยโดนทิ้งระเบิดแบบจังๆมาแล้ว แต่มหาวิหารยังอยู่รอดปลอดภัยดีจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีอาสนวิหารที่ได้รับการโหวตจากผู้ติดตาม อินสตาแกรม ของ Lonely Planet ว่าเป็นอาสนวิหารที่สวยที่สุดในสเปน และมีศิลปะมูเดจาที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วย สวยจัดครบเครื่องแบบนี้นักเที่ยวตัวจริงจะพลาดได้ไง เรากระโดดมาเที่ยวเมืองทางตอนเหนือของประเทศสเปน และอยู่ห่างจากประเทศฝรั่งเศสเพียงแค่ ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้น นี่คือเมืองซานเซบาสเตียน เมืองเล็กๆ แต่มีเสน่ห์เหลือล้น เหมาะกับนักเที่ยววิถี slow life ชอบเดินชมเมืองแบบชิลๆไม่รีบร้อน และการเที่ยวเมืองซานเซบาสเตียนของคุณจะไม่ complete เลย ถ้าไม่ได้ชิมอาหารพื้นเมืองที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ ที่เรียกว่าปินโชส ซึ่งเป็นขนมปังมีท็อปปิ้งหน้าต่างๆอยู่ด้านบน และกินแบบเป็นคำๆไป ทุกบาร์ทุกร้านอาหารทั่วทุกมุมถนนของที่นี่จะมีปินโชสขายหมด รวมถึงเมืองนี้ยังมีร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์เยอะแยะ และเคยได้รับการจัดอันดับให้เป็นเมืองที่อาหารดีสุดในโลก จากผลการศึกษาของ Caterwings บริษัทผู้ให้บริการด้านการจัดเลี้ยงชั้นแนวหน้าจากประเทศอังกฤษ ใครเป็นสายชิมสายกินต้องรีบจัดมาเที่ยวให้ได้นะ มาถึงหนึ่งในเมืองท่าที่เก่าแก่ที่สุดในโลก อยู่ทางตอนใต้ของประเทศสเปน มาลากา เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ และยังเป็นบ้านเกิดของจิตรกรเอกของโลกอย่างปิกัสโซ ดังนั้นที่นี่จึงมีพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงผลงานศิลปะของเขา ให้คนที่ชื่นชอบได้เข้าไปเยี่ยมชมด้วย แต่ที่เราอยาก recommend ให้ไปส่องกัน คือมหาวิหารมาลากา ที่มีหอคอยทางทิศเหนือและทิศใต้สูงไม่เท่ากัน ภายในตกแต่งด้วยสไตล์เรเนซองส์และบาโรก ปราสาทอัลคาซาบาที่สร้างซ้อนทับป้อมปราการเก่าแก่จากยุคโรมัน และเคยเป็นพระราชวังของชาวมัวร์ในสมัยศตวรรษที่ สิบเอ็ด ปัจจุบันเป็นจุดชมวิวเมืองมาลากา และชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยสุดๆ และที่พลาดไม่ได้คือการเดินเที่ยวชมชายหาดและท่าเรือ รวมถึงไปเดินช้อปปิ้งสวยๆที่ถนนลาริโอส ที่ว่ากันว่าเป็นถนนที่แพงที่สุดอันดับหนึ่งของสเปน ถ้าอยากรู้ว่าเขาพูดเวอร์เกินไปไหม ต้องลองมาเที่ยวพิสูจน์กัน ไหนๆก็ไปเที่ยวเมืองมาลากาแล้ว เราอยากให้นั่งรถไปต่อกันสักนิด อยู่ไม่ไกลกันเลย นั่นคือเมืองมาเบยา เป็นเมืองเล็กๆ แต่ความสวยงามเหลือล้น ที่นี่เป็นเมืองตากอากาศยอดนิยมของเหล่าคนมีสตางค์หรือคนดังทั้งหลาย มักจะมีปาปารัสซี่ตามมาดักถ่ายรูปพวกเขากันเป็นประจำ โดยเฉพาะบริเวณที่เรียกว่า ปอร์โตบานูส ซึ่งเป็นท่าเรือยอชต์สุดหรูหราหมาเห่า มีร้านแบรนด์เนมแพงระยับตั้งเรียงรายอยู่เต็มไปหมดที่นี่คุณจะเห็น luxury car ของเหล่าเศรษฐีคนมีสตางค์จอดอยู่ข้างทางให้ได้เดินชมกันแบบเพลินๆ และถ้าเดินต่อไปอีกนิด จะพบชายหาดที่เงียบสงบ มีทรายขาวๆตัดกับสีฟ้าของท้องฟ้าและน้ำทะเล ซึ่งสวยงามราวกับภาพวาด ใครกำลังตามหาชายหาดในฝัน เราขอ recommend ให้มาที่นี่ รับรองคุณจะรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งเลย และทั้งหมดนี้ก็คือ ห้า เมืองน่าเที่ยวของประเทศสเปนประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ไม่แมสในหมู่นักเที่ยวไทย แต่เราคัดมาให้แล้วอย่างดี เราอยากให้ทุกคนลองเปิดใจเที่ยวสถานที่ใหม่ๆกันดูบ้าง แล้วคุณจะพบว่าการไปเที่ยวที่ไม่ซ้ำรอยใคร แต่ได้เห็นวิวใหม่ๆโคตรสวยสุดๆ มันช่างมีคุณค่าและน่าประทับใจอย่างแรง ฉะนั้นรีบจดเข้าลิสต์กันด่วนๆ แล้วบินมาเที่ยวประเทศสเปนกันเยอะๆนะคะ